กินน้ำกินน้ำ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวเช้านำแพ้จ้ามื้อนี้แพ้ได้หมกปลาซิวน้อย ขัวแมง แจ่วกุ้ง มะเขือเผา ผักต่างๆจ้ะ มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้าข้าวเช้า มื้อนี้แพ้บ่ได้เฮ็ดของ เพราะว่า ถ้าปลาย่างปลาย่างเพิ่นกำลังย่าง
สวัสดีครับเอื้อยอ้ายทุกคนครับผมมา กินข้าวนำกันครับผม คั่วแมงจีซอนครับผม โอ้บ่จกหลายดอก หมกปลา รวมหมกปลาคาบของ
ขอแมงมัน พระเจ้าเอา หยังมันออกบ่ ก่อยคือมุมหมดโตเลย
จักจันเขียวหยังออก ไข่บ่ มันไข่บ่
มัน โอ้ยแข็ง
หึ
แข็ง บนหัว
มันก็
บนหัว
แซ่บ ระวังนี่ย่างไปเล่นหันเด้อ หม้อ หนึ่ง ลวกเหรอ
เขือเผาแซ่บๆพี่น้องหวาน
หวาน ตำแจ่วให้แซ่บ
ห้องมาอีกอะ แมงจะช้อนไต่เนี่ย
ลืมเอาเงินให้ป้าด่วนด้วยนะ ค่าปุ๋ย450ปุ๋ยรองพื้น ใกล้สิฮอดหน้าเฮ็ดนาเด้สั่งปุ๋ยสั่งหยังแล้ว
เราสั่งแล้วบ่ เราสั่งมาแล้วบ่
อยู่เฮียนเรา
เอามาแล้ว
ไปว่าเอาไปหันแล้ว เดี๋ยวหันหน้าบ้านเขาจะไปเอาหรอก เฮียนข่อยบ่มีหม้องเก็บ ขอหกเงินเจ้าก่อน
หกยันเพิ่นบ่ <laughs> ฝาก
เราสั่งมา2สอบ
อืม
ก็เลยขายให้เฮาสอบหนึ่ง ต้องถามข่อยเอาจะบอกเจ้าเอาปุ๋ยร่องพื้นจะบอก เอาแล้วนะ ไปเอาเด้ออยู่เฮียนสอบหนึ่ง ของแต่ไหนใส่สอบเดียวก็พอ เต็ม เหลือพร้อม สิบานหน้าหนาอยู่ดอก เขาสิบานเรื่องบัง ยังมาสามเอา
อืม เดี๋ยวกาใส่มาสาม
เอากระดกเอา เห็นบอกเคย3 ปีที่แล้ว
จ้า
ว่า อะไรลูกนะ
น้ำมันมีน้ำ
ข่อยสิดันทั้งโน้นลงมาใส่ของลุมนี่บ่
ข่อยดำบ่เป็นเด้ ข่อยดำนาบ่เป็นเด้อพี่น้อง เว้าซื่อๆเว้าแบบบ่อาย ผู้ใดได้ไปเป็นลูกไผ่ คันว่าสิให้ไปดำนาแล้วโลด เฮ็ดบ่เป็น
ดำนาบ่เป็นแต่ว่าไถเป็นเด้อ
เกี่ยวเป็นอยู่ ดีนะดีนาหญ้าข่อยบ่ได้บ่มีนาดำ <laughs> อย่างอื่นเฮ็ดเป็นเบิดแต่ว่าดำนาดำบ่เป็น
เฮาซื้อไถบ่
หึ
ซื้อไถ เฮ็ดแบบสมัยโบราณแหมไถนาหุดเอา
ใส่ควาย
เจ้านี่เด้อ
อืม
แค้น
อืมคือให้ข่อยเป็นควายเนาะ
เออหรือเจ้าเสียกับเป็นควาย
สวมเขาให้ข่อยบ่ บ่
หรือเจ้าเสียกับเป็นควาย
ไปยืมควายลุงใดก็ได้บ่ต้องมาว่าข่อยเป็นควายหรอก สิสวมเขาให้ข่อยบ่
สวมเขาเป็นหยังจะเป็นควาย
เจ้าสวมเขาให้ข่อยข่อยสิจ่อดังเจ้า
สวมเขาเป็นหยังว่าเป็นควาย บ่ฮู้ เป็นอย่างคือ คนคือว่า คนโง่เป็นควาย
เพื่อสลัดกระดอก
ฮะ โง่เป็นควายเลย อย่างอื่นก็มีเลย โง่เป็นหมาเลยบ่มีเด้เนาะ โง่เป็นแมวโง่บ่เป็นแมวเลยบ่มีเด้ โง่เป็นควายเลย ไอ้ควาย
เนี่ย
มันเป็นสัญลักษณ์ความโง่บ่ โง่ก็ได้กินข้าวย้อนมันนี่นะเนาะ
กินข้าวกับบกม่วงก่อน
หือ อิ่มเหรอ
กินข้าวกับบกม่วง อิ่มจั่งใดบ่ทันได้เครื่องท้องข้อยอยู่ ว่าเลี้ยงบ่ไหวแล้วกินได้โพด ฟ้านี่ก็ฮ้องดีคัก
แม่นรถดำบ่
บ่
รถเขาเจ้าขนดินก็ว่า
กินข้าว มื้อนี้บ่มีเวียกอะ สิขั่วข้าวคั่ว ขั่วบักพริกไว้ ลูกนอน
มื้อนี้คือเฮ็ดงานแต่เช้าแท้ แมคโคร
เมื่อวาน6 โมงเช้า
หึ
เมื่อวาน6 โมงเช้าสตาร์ทเครื่องแล้ว เพราะว่าป้า ฟ้าบ่ทันได้สางฟ้าบ่ทันได้แจ้งอยู่ สตาร์ทเครื่องแล้ว
แล้วง่ายอยู่บ่
ย่าว่าบ่แล้วง่ายดอก
รถสองคันหนึ่งเนาะ คนขับก็มีคนเดียว คนขับมีสองคน
ป้าด่วนว่าได้หลายหลายดิน
ผู้ใดซื้อ
ให้พูดป้าด่วน
ป้าด่วนซื้อบ่
ให้เต็มรถเลยป้าด่วนว่า
แม่นแล้วพี่น้องกันเนาะ
ได้ดินหลายอยู่ป้าด่วนว่า เอาจักรถบ่
เอามาเทใส่
เฮ้ยเหนียวให้เน่ๆเด็ด เพื่ออยากใส่ร่องใส่หยัง เอาบ่
เทกองไว้ก่อน
ให้เน่ๆเล่นยามมื้อแลงนี่เทหม้อง ข้อยอยากได้อยู่เดะ
ดินกู้สายาใจมันเป็นดิน เวลาเหยียบถึกตมมันบ่แม่นดินไร่นาเด้อ
เข้าใจบ่เอามาเทให้ลูกเล่น
ดินไร่นาจังดินทรายจังเป็นจะเล่น ดินคู่สาแหม มันแน่น
มันจะซุยอยู่
มันบ่ซุยเด้ แก้วกับเมืองนี่ล่ะดินแดงๆเห็นบ่
นี่ดินเฮาเอาถมนี่จั่งเป็นดินเหนียว
ดิน ดินเหนียวเขาดินเหนียว นี่ล่ะดินจังซี่ล่ะ ดินเขาเจ้าขุดออกขุดสา
ดีคือจั่งลุงได้เอาไปเฮ็ดบ้านหั้นจั่งดี
เอาดินให้หน้า
มาแต่ไสบุ
ถ้าถมเฮี้ยนถมหยังเอาดินจังซี่ ดี
มันจั่งแน่น
มันแน่นเร็ว ถ้าถมทีว่า แต่ว่ารถเขาบ่ได้เด้ยางบ่ได้เด้ เกือบได้ถอดทิมล่ะ
แป๊บๆเฮียนแพ้ที่ปีหนึ่งแล้วพี่น้อง เฮียนหลังนี้สิปีหนึ่งแล้วคราวเดียว
ปีหน้าเฮ็ด อยู่ดีมีแฮง เฮ็ดบุญเฮียนนั่นล่ะ
แม่น เราบ่ทันได้เฮ็ดบุญเรือน เราขึ้นไว้ซื่อซื่อ เฮ็ดบุญเรือนเพิ่นต้องเฮ็ด3 ปีติดแม่นบ่ล่ะ
อิหยังขึ้นไว้ซื่อเฮาขึ้นเลยเด้ล่ะ
ก็นั่นแหละ เราขึ้นเรือนซื่อซื่อ
แต่ว่าเฮาบ่ ทันเฮ็ดบุญเฮียน
เออ เราขึ้นบ้านแล้ว
เฮ็ดบุญเฮียนนี่ คือเจ้าพร้อมมื้อใด เจ้าจั่งเฮ็ดเด้
เพราะว่ามันต้องเฮ็ด3 ปีติด
ต้องเฮ็ด3 ปีซ้อนกันถ้าเจ้าเฮ็ดปีเดียวแล้วเจ้าบ่เฮ็ดปีถัดไปมันก็ บ่เป็นมงคล
ถ้าเพชรถูกรางวัลที่หนึ่งเพชรสิจ้างหมอลำมาเบิ่งแต่ครอบครัวเจ้าของ
เราพี่เราน้อง ได้เล่าคนพุ่นเด้เพิ่นเฮียนห่อข้าวต้มขนมฟังพระเทศน์
เจ้าว่าถ้าข้อยถูกเลขข้อยสิจ้างหมอลำคณะใด ฮะ
จักเจ้าแหล้ว ข้อยจ้างคณะนกน้อยข้อยเพราะว่าข้อยมักนกน้อย
ข้อยจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงข้อยมัก คันบ่ซั้นก็ระเบียบ
จบแบบเท่ๆบ่ข้อยก็มักอยู่เด้อพ่อใหญ่โจ
ข้อยจ้างมาเบิ่งแต่ข้อยเลยน่ะ อ้อมผาเลย
บ่ต้องอ้อม
ข้อยบ่ให้คนเบิ่งนำ
ให้เพิ่นแสดงในเรือนก็ได้
<laughs> บ่แล้วข้อยให้แสดงข้อยก็ให้เพิ่นตั้งเวที ข้อยมักเนาะข้อยมักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
พอแล้ว
<laughs> ข้อยก็สิให้เพิ่นตั้งเวทีแล้วข้อยก็สิเบิ่งข้อยก็สิเบิ่งคนเดียวข้อย
ข้อย ให้เพิ่นแสดงในเรือนเลย
เพราะว่าข้อยบ่มักตีกันข้อยบ่มัก วุ่นวายแหม ข้อยมักนอนเบิ่งสำบายข้อยคนเดียว
ข้อยก็ซื้อบัตร กลุ่มปิดเพิ่น ยามเพิ่นแสดงสดข้อยก็ซื้อบัตร มึง ม่วนคือกัน
บ่ข้อยอยากเบิ่งของแท้
เอ้าอันนั้นก็ของแท้สดๆเนาะ
โอ้ยอยากเบิ่ง
เจ้าอยากมึงขนาดใดเจ้าก็เรียกมึง
ข้อยเบิ่ง
เราแสดงมื้อใด
สาวน้อยนี่ล่ะข้อยแต่ว่า เฮ็ดบุญเรือนข้อยปีใดข้อย มีเงินหวาข้อยอยากจ้าง
เจ้าได้ฟังพ่อใหญ่แหลมร้องเพลงอันนั้นบ่จบแบบเท่ๆบ่
<laughs> บ่
ข้อยมัก
<laughs> เลาร้อง
นักร้องอักขระเนาะ จบแบบเท่ๆเสียงเราคือจังอันนั้นนะ คือจังนักร้องรุ่นเก่าไหม นักร้องม่วนนะ พ่อใหญ่โจว่าโอ้นักร้องอักขระว่า
ข้อยมักเนาะข้อยมักหมอลำ คือคนเรามันก็มักแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ มักหมอลำมัก แต่ว่าข้อยเต้นข้อยฟ้อนบ่เป็น ข้อยแฮ่งมัก ข้อยร้องเพลงบ่เป็นพร้อมข้อยแฮ่งมักมักเบิ่งมัก เบิ่งเขาเต้นเขาฟ้อนมักเบิ่งเขาคืองามแท้อิหยังซี้เสียงเขาคือดีแท้ มักเบิ่งตลก
ฮะหมอลำข้อยมักผู้ใด
แอนอรดี
<laughs>
<laughs> ข้อยรู้
ข้อยมัก
มักแอนอรดีเบิ่งอยู่ว่าซั้นเบิ่งแอนอรดีน่ะพี่น้อง มักหลาย
ข้อยมักแต่เพิ่นแสดงหนังพุทธ
มาแล้ว จบแบบเท่ๆมา
โอ้ย เตะหน้าเตะหลังแล้ว
ผู้ใดโทรมาเบิ่งเบิ่งแม่รับโทรศัพท์ก่อน
ไปก่อนพี่น้อง จบแบบเท่ๆนี่ละไปก่อนสวัสดีครับ